หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน เจ๊เล็กนะส้มตำยำ3ครกนะนี่นะ กำลังยุ่งเลยนะเจ๊เล็กกำลังยุ่งเลยเดี๋ยวเราไปทักทายเจ๊เล็กไปดูยำแซ่บๆกันนะ เสียงดังเลยนะโต๊ะสองโต๊ะสองนะ อันนี้เป็น ที่ทำยำนะอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อทางร้านนะ เดี๋ยวจะโทรสำรองที่นั่งได้เลยนะครับนี่นะเดี๋ยวไปดูเมนูแนะนำก่อนนะวันนี้นะ อันนี้เมนูแนะนำนะ เจ๊เล็กสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวจะเงยหน้าไปสบตาแป๊บหนึ่งค่ะ
<laughs> วันนี้กำลังยุ่งเลยนะ
ค่ะ
ก็ มาขอเจ๊เล็กกวนอีกหนึ่งวัน <laughs>
ได้ค่ะได้
อันนี้เป็นอะไรครับ
ตำโคราชค่ะ
ตำโคราชนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพิ่งนึกออก
อะไรเพิ่งว่างเพิ่งว่าง
อันนี้เป็นตำโคราชนะ หอมปลาร้านะ ไปแล้วนะ
โต๊ะหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมาดูลีลาการซอย นี่นะ
พี่เซฟขอบคุณนะคะ รู้ว่ารบกวนพี่เซฟ พี่เซฟขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเจ๊เล็ก
อันนี้ปลาแซลมอนค่ะ
พร่าแซลมอนนะโอ้โห
100 เดียวค่ะ
พร่าแซลมอนก็มีนะ100
ไป
บาทนะ
โต๊ะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนางรมที่เข่า เอาเสามานะคะโต๊ะหนึ่งเหลือนางรมที่เข่าเสิร์ฟเรียบร้อย โอ้ได้ยำตามสั่ง ถาด 500
มียำตามสั่ง เดี๋ยวมาดูยำตามสั่งถาด500นะต่อจากเมนูนี้นะ นี่ยำหอยนางรม
ลูกเบาเอาเปิดเพลงขึ้นมาอีกนิดนึง ขอขึ้นอีกนิดหนึ่งไม่เอาเงียบสงบลูก เอาลูกค้าโต๊ะเยอะๆเดี๋ยวลูกค้าเหงา
เดี๋ยวลูกค้าเครียด <laughs> นั่งรอเดี๋ยวเครียด
เสิร์ฟค่ะโต๊ะหนึ่งนะคะโรยหอมเจียวด้วยค่ะ ลูกค้าเยอะๆเดี๋ยวลูกค้า
โอ้ มาดูถาดใบเบลเลอร์เลยนะเดี๋ยวเป็นเมนูอะไรนะ
โต๊ะหนึ่งเสิร์ฟครบแล้วนะคะ ดูกันด้วยนะไก่เกยลงกันเลยนะลูกนะ อะไรก็ดูให้เรียบร้อย
ปูม้าตัวเบลเลอร์เลยนะ อันนี้เขาเรียกยำอะไรนะเจ๊เล็ก
ตามสั่ง6-7 อย่างค่ะ500ค่ะ
ตามสั่ง6-7 อย่าง500นะ เมนูนี้ต้องมาลองนะ เมนูนี้เดี๋ยวเราจะมาลองนะ เร็วๆนี้นะแต่มาคนเดียวกินไม่หมดนะแต่ต้องรอ คนมากินเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวยังไม่บอกนะจะเป็นใครนะ เร็วๆนี้แน่นอนนะ
นางรม
เป็นไข่หมึกนะ อันนี้เป็นลูกค้าระบุมาเลยนะครับ
ใช่
นะ6-7 อย่าง500นะ
จ้ะ เสียงจูเนียร์ลูก
เร็วๆนี้นะหนุ่มเมืองชลจะมานั่งกินนะเมนูนี้นะ แต่ต้องหาเพื่อนมากินนะ
ได้ อันนี้ของโต๊ะสี่นะคะไข่ปูไข่ปลาแครงนางรม ม้าสดไข่หมึกกล้ามปูโอเค ไปนะคะคุณหนุ่ม โต๊ะสี่ค่ะ โต๊ะสี่บินไปนะคะ คุณโฟม ขอขวดหน่อยลูกจะกรอกน้ำยำให้ลูกค้า
อันนี้เป็นแบบกลับบ้านนะ
คุณลูกค้าโทรมาสั่งน้ำยำ3 ขวด อะไร อันนี้คุณโฟมสั่งน้ำยำปลาร้า3 ขวด ดูแลกันนะอย่าเล่นกันอยู่นะลูก เนี่ยเดี๋ยวมีโต๊ะ7โอ้มีกุ้งดองน้ำปลา โต๊ะ12เก็บตังค์ ไป ผลไม้รวม 3 ไข่
ผลไม้รวม
3 ไข่
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่คลิปนะครับ ใครอยากมาสำรองที่นั่งได้นะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะ
เดี๋ยว เจ๊จ้อย เรียกคุณแหม่มโต๊ะ 9มาให้แม่ด้วย พี่แหม่มจ๋าพี่แหม่มทำไปเลยแยกน้ำมา
อ่ะ ทำไปเลยค่ะ
3 ไข่ผลไม้
ค่ะ
พี่แหม่มไม่ได้ใส่ปลาร้าเนี่ยเนาะ
ไม่ใส่
โอเค วันนี้ไปไหนมาคะเนี่ย
มาเยี่ยมญาติ
ผลไม้รวม3ไข่นะ
แต่วันนี้หนูไม่ลืมพี่แหม่มนะ ลูกค้าโทรมาจองชื่อไว้ แต่ว่าบินอะไรหล่นที่พื้น บางทีก็นึกไม่ออกว่าใคร
<laughs>
จ้ะ 3 ไข่ เอาฝาให้แม่หน่อยดิลูก
สามไข่ผลไม้รวม ถ้าสั่งแบบนี้เท่าไหร่ครับเจ๊เล็ก
300ค่ะ
300นะ
คือวัตถุดิบไม่ได้เพิ่มเติมอะไร พวก อะไรนะ ข้าวโพดมะม่วง อะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
automatic ให้ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่า ถ้าเป็นยำข้าวโพดมะม่วงเฉยๆก็40 บาท ผลไม้อย่างเดียวก็40 บาท พี่แหม่มเตรียมมอบตัวได้เลยค่ะ300
สามไข่ผลไม้รวมนะ300
ลูกค้า
บาทนะ
ที่ชายทะเลนู่น ไป มา แค่นี้ก็พอ
อืม
ดูแลคุณแหม่มนะลูก300สวัสดีค่ะ หนูทานที่นี่กลับบ้านลูก จะนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล็กรีบทำนะคะ โต๊ะ7ตำทะเลสุรา อะไรที่เกะกะนะเจ๊จ้อย
นะเดี๋ยวดูลูกค้าในร้านนะลูกค้านะนี่นะ
ช้อนเกินดูแลคุณแหม่มนะลูก
ให้ดูบรรยากาศในร้านนะนี่นะ
คุณแหม่มโชคดีค่ะโชคดีปีใหม่ เอาประกอบไปทานถุงไหม เนาะประกอบให้แม่ถุงดิลูก
นี่มีแถมอีกนะ
มาเร็ว ขาเก่าขาแก่
ขาเก่าขาแก่
โชคดีนะคะจ้ะ ขาประจำเก่าแก่เลยแหละ ตำทะเลสุรา อันนี้โต๊ะ7นะคะกลับบ้าน เดี๋ยวบินโต๊ะใครอะโต๊ะ10 10มายังไงอีกอะน้อง
10ก็เพิ่มครับแม่
ไปที่ไหนลูกทานที่นี่โอเค เพราะว่าเหมือนว่าเสิร์ฟไปแล้วแวบมีมาอีกได้ไง
เพิ่มครับ แซ่บจนหยุดไม่ได้นะจนต้องเพิ่มต้องเบิ้ลนะ
มีเหลือ10เหลือ6
ไหนลูกไม่ได้เรียกพี่เอ๋มาเหรอ
ยัง เขาตกใจอยู่
อ๋อ
แม่ต่ำโคราชแม่ต่ำอย่างโต๊ะหนึ่งอะ
โคราชเหมือนแม่ทำไปแล้วใครไปเสิร์ฟที่ไหนอะลูก
โต๊ะหนึ่งอะ
มันมีตำปูปลาร้ากับตำโคราชนะแม่
แม่เมื่อกี้ต่ำปูปลาร้า
ลูก เอามาให้แม่ อ๋อโคราชอยู่ข้างบนไง
ไม่เอา
แม่ไม่ได้ตั้งใจไม่เสิร์ฟหรอกโคราช เมนูตำโคราชที่คุณลูกค้าสั่งมันเดอยู่ข้างบน
อืม
ไม่เห็น เดี๋ยวแม่ทำอันนี้ให้คุณลูกค้าก่อน แต่ลูกค้า น่ารักไง บางท่านก็ไม่ทักหรอกรู้ว่าทำไมคะ เห็นเราอย่างอิ่ม พอเราลืมบางทีบอกเราตอนเช็คบิลว่า อันนี้ไม่ได้เสิร์ฟเราก็ยินดีแล้วค่ะ นี่ลืม ไปโต๊ะอะไรนะลูกโต๊ะหนึ่งที่แม่ลืมนะลูกนะ
อืม
ตำโคราชนะคะ แซลมอนเรา สงสัยมีเซต3ครก เซต500เหมือนกัน
อืม
แซลมอนรามันมีหลากหลาย
ภัตตาคารคืออะไรแม่ ภัตตาคารใช่ไหม แล้วแต่ละห้องเก็บ
ถาดอะไรลูกคุยกับแม่ดิ ถาดทะเลให้คุณลูกค้าเลือกสดหรือสุกเริ่มต้นจาก200 บาทลูก คุยไม่ยากพอพูดแบบนี้ลูกค้าจะเข้าใจ
พูดง่ายๆจบเร็วนะ
ให้เลือกสดหรือสุก ไป กุ้งดองน้ำปลา
มันเป็นเมนูทำกลับบ้านนะ อันนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลานะกลับบ้านนะ
อะไรอะลูก ฮะจ้อย
เขาเพิ่มไงโต๊ะ10อะ
อ๋อของคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งให้แม่จบเป็นเจ้าๆเลย เดี๋ยวจะเสียบให้ ที่ร้านเราจะไม่บังคับนะคะใครจะสั่งกี่อย่างหรือจะเพิ่มยังไงก็ได้คุณหนุ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวแต่ว่าลูกค้าต้องรู้ใจกับเราว่าเดี๋ยวเราได้จังหวะ แล้วเดี๋ยวเรา
สวมให้
ใช่มันทุกอย่างมันต้องมีจังหวะ ดีเราทานเพลินๆใครให้เรามาต่อคิวใหม่เราก็ไม่รอกินหรอกถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่
ที่มันไม่ใช่อะไรหรอกที่สั่งทีแรกกลัวทานไม่หมด พอทานเรื่อยๆมันเกิดติดลมอ่ะคนเราอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่แต่ถ้าทิ้งช่วงนานก็จะอิ่มก็เลยไม่อยากอีก
ก็ เราก็ต้องเข้าใจ ใจเขาใจเรา ถ้าเราหาจังหวะแทรกไม่ได้จริงๆแจ้งลูกค้าไปเลย
<laughs> อือฮึ
ลูกค้าจะได้ทำใจแล้วว่ามากินงวดหน้า <laughs> ว่าโอเคเอาวันนี้ไม่กินละ <laughs> ไปเสร็จนะคะ น้องของโต๊ะ7กลับบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไป โต๊ะ10ที่เพิ่มค่ะ แซลมอนกุ้งสุกร้า แล้วก็เดี๋ยวโต๊ะ6แล้วน้องก็บินไปของโต๊ะ10แซลมอนกุ้งสุกร้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แซลมอนกุ้งสุกปลาร้านะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เมนูนี้นะ
ไม่เอาตำปลาร้าเอาตำธรรมดา เดี๋ยวแม่แหม่ม น้องเดี๋ยวพอแม่แหม่มมาเดี๋ยวแม่ให้แม่แหม่มทำกุ้งอบเกลือนะลูกนะ ปลาร้า ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ม่อนทะเล ม่อนกุ้งสุกปลาร้า
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่แซลมอนกุ้งสุกปลาร้านะ
จ้ะ
เมนูร้านเจ๊เล็กนี่น่ากินน่ากินเยอะเลยนะครับเมนูใหญ่ๆ อลังการนี่ก็เยอะนะ
สวัสดีค่ะ ของคุณโต๊ะ6เดี๋ยวไม่เกิน5 นาทีเสิร์ฟแล้วนะคะ คุณจิ๋วเหรอ
ใช่ครับ
คุณจิ๋วโรงพยาบาล
ใช่ครับ
คุณจิ๋วอีก20 นาทีมาเลยค่ะ คุณจิ๋วจะสั่งของไว้เลยไหมคะ มา
ยำกุ้งสดปลาร้านะ
เปลี่ยนเบอร์โทร ปรับ
น่ากินนะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ